สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการบันทึกเสียงไว้บนสไลด์ของ powerpoint เผื่อว่าช่วงนี้คุณครูได้สอนออนไลน์ แล้วก็มีนักเรียนหลายๆกลุ่ม บางข้อมูลบางเรื่องเราอาจจะไม่ต้องพูดซ้ำหลายๆรอบ เราก็เป็นการบันทึกเสียงลงไว้บนสไลด์เพื่อที่จะได้เป็นตัวช่วยให้กับคุณครูได้อีกทางหนึ่งค่ะ สมมุติว่าคุณครูจะต้องอ่านบทกลอนหรืออ่านเนื้อเรื่องอ่านนิทานให้เด็กๆฟัง มีเด็กๆหลายกลุ่มเป็นกลุ่มย่อยๆ หรือต้องพูดหลายๆห้อง คุณครูก็อาจจะอัดเสียงลงไป เพื่อใช้เปิดให้เด็กๆฟังได้ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะคะอันดับแรกก็มาที่สไลด์ที่เราต้องการจะแทรกเสียงลงไปก่อน แล้วไปที่แท็บด้านบนค่ะ คำสั่ง Insert แล้วมาที่คำสั่ง Audio ชี้ลูกศรลงมาจะมี Audio on my พี ซี นั่นคือหาจากแหล่งเสียงที่เรามีอยู่แล้วในเครื่อง แต่ในกรณีนี้จะลองให้พูดสดสำหรับการวางเสียงลงบนสไลด์ที่คุณครูกำลังเตรียมนำเสนอให้กับเด็กๆก่อนสอนนะคะ Record Sound อันนี้เราสามารถตั้งชื่อได้ แล้วแต่คุณครูเลยค่ะ เช่น กำเนิดสุดสาครหน้าหนึ่ง เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้ว กดอัดได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ กำเนิดสุดสาคร หน้าหนึ่ง ตอนที่สาม ย้อนกล่าวถึงเหตุการณ์ทางเกาะแก้วพิสดาร หลังจากพระอภัยมณีหนีออกเดินทางไปกับเรือท้าวศิลราชได้ไม่นาน นางเงือกน้อย ซึ่งกำลังตั้งครรภ์ และพระอภัยมณีได้ฝากฝังไว้กับพระฤาษีให้ช่วยดูแล ก็ครบกำหนดคลอดบุตรดังนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟล์เสียงที่ปรากฏอยู่บนสไลด์นี้ คุณครูสามารถเลือกไปวางในตำแหน่งที่ไม่รบกวนสายตาเด็กๆก็ได้นะคะ รวมถึงปรับระดับเสียงได้ และสามารถตั้งค่าเพื่อเล่นวิดีโอก็ได้ ก็ไปที่คำสั่ง playback แล้วก็เลือก มันจะมีคำสั่ง สาม คำสั่ง อันนี้จะเป็น auto ส่วนใหญ่ คุณครูก็จะใช้ when click on ค่ะ เพื่อที่เมื่อเปลี่ยนสไลด์แล้ว เรายังไม่พร้อมที่จะเปิดให้เด็กๆฟัง เป็นการสนทนาร่วมกันบนสไลด์ก่อน แล้วค่อยเปิดให้เด็กๆฟัง ก็จะใช้คำสั่งนี้ค่ะ when click on แล้ว เมื่อฉายสไลด์แล้วเราคลิก เขาถึงจะเล่นไฟล์เสียงนี้
ตอนที่สาม กำเนิดสุดสาคร ย่อหน้าที่หนึ่ง ย้อนกล่าวถึงเหตุการณ์ทางเกาะแก้วพิสดาร หลังจากพระอภัยมณีออกเดินทางไปกับเรือท้าวศิรราชได้ไม่นาน นางเงือกน้อยซึ่งกำลังตั้งครรภ์ และพระอภัยมณีได้ฝากฝังไว้กับพระฤาษีให้ช่วยดูแล ก็ครบกำหนดคลอดบุตร
วิธีการนี้ก็จะช่วยให้คุณครูได้ ประหยัดเสียงลงได้ระดับหนึ่งค่ะ จะได้ไม่ต้องพูดในเนื้อเรื่องเดียวกันหลายๆรอบ อาจจะพอช่วยคุณครูได้บ้างนะคะ สำหรับวันนี้ก็แชร์เทคนิคในเรื่องของการบันทึกเสียงเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาแชร์เทคนิคอะไรให้คุณครูก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ